นายูงสูงเด่นเป็นทิวเฉียดฟ้า มองท้องนภา งามตาเมื่อคราหน้าหนาว ดังสวรรค์สร้างสรรค์เพลิดพริ้งแพรวพราว ลำน้ำทอดยาวไหลเอื่อยลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องทานเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่าดง พฤกษ์ไพรพง คงอยู่คู่แดนนายง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ ผ่านพัน นานวัน
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพาน มาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าครับพี่น้องนะครับ พี่น้องทางสปป.ลาวแล้วกับพี่น้องทาง เวียดนามนำเลยครับเนาะนะมื้อนี้ ได้เมนูคั่วหนูพี่น้อง คั่วอ่อมหนูนะครับปนกันเลย <laughs> บางคนก็เอิ้นอ่อมบางคนก็เอิ้นคั่วนะแต่ว่าคั่วนี่คือใส่น้ำหน่อยๆนะครับเนาะนี่ น้ำบ่หลายเด้อมื้อนี้นะครับตัวนึง นะครับมาซิมเบิ่งก่อน โอเคเลยนะครับ ซิมยำไหนก็แซ่บยำนั้น <laughs> นะกับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่ นะ คั่วหนูนี่ ผักกับเฮาก็เช่นเดิมพี่น้อง ตามที่เห็นนี่แหละ สมัครเอามาสู้ น้อยไม่นานที่ กินเบิดพี่น้องนะ
ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องทานเคียงกัน ภาพเก่ายังตรา
ผักกาดหิน
ตรึงใจชั่วนิจนิรันดร์ ผ่านพันนานวัน คงมั่นรักเธอไม่คลาย
พี่น้อง รอยพริกพร้อมเด้อนี่พี่น้อง
ผิว
พริกสด แต่ว่ามันแดงแล้ว
แดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำ ตึงจิตใจไม่ลืม
ใส่ผักชีกับใส่ผักหอมป้อมเด้อพี่น้องนะ ว้าโถ เข้าท่าขนาดเลย <laughs> มันเยิบๆ หนูก็ได้ ขออนุญาตเอาคำเข้าใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้อง คนอีสานเฮาต้องแบบนี้เนาะ ปั้นข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ <laughs> สมัยก่อนก็กินข้าวคำใหญ่กันเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันค่อยมีนิทานปรัมปราว่าลูกเขยกับพ่อเฒ่ากินจ้ำป่นน่ะ แสดงว่ามันต้องมีเหตุและผลมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้ว จัดคำใหญ่ๆ เลย ค่อยแซ่บพี่น้องเอ้ย กินบึดเดียวเท่านั้นล่ะ ซดตามไปนี่ คัก <laughs> โอ้ โดนๆ กินเทื่อนึงคั่วหนูพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอามาย่างพี่น้อง ยำฮ้องกินกับแจ่วบองคัก พี่น้อง บอกว่านะครับให้ติดไมค์ ไม่แล้วก็ให้ได้ยินเสียงเกี้ยวนะครับได้อรรถรส <laughs> เนาะนะครับ เดี๋ยวก่อนเด้อนะครับเนาะพี่น้อง บ่าวเพ็ชรว่ามันคันเสียงดังหลายเนี่ยพี่น้องก็สิรำคาญเด้เนาะ คันตามบ่าวเพ็ชรเบิ่งกันเขากินต่างประเทศออกมา ดังขวากขากขวากขาก กินน้ำอยู่บ่ ถามแม่พลอยพี่น้อง แม่พลอยว่าบ่กินงู คักพี่น้อง แซ่บหลาย ได้กินแนวมัก อาหารแบบคนอีสานล้วนๆเด้อนี่พี่น้อง อีสานบ้านนอกอย่างบ่าวเพ็ชร มักคั่วหนู ว่าสัตว์ป่านะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันผิดกฎหมายไปแล้ว สัตว์ป่าพี่น้อง ที่หลาย ต้นนายูงน้ำโสม อำเภอบ่าวเพ็ชร มันติดเป็นชายแดนติดภูเขาพี่น้อง เดี๋ยวนี้บ่ได้ละ ป่าไม้เขามาจับแล้ว คัก อิ่มพี่น้อง เหลือแต่หัว กระดูกขามัน อบหยัง วิ่งไปกินนำบ่าวเพ็ชรเลย หนู
กินไก่
ลูกพี่ก็บ่กิน ได้ออกกล้องผู้เดียว คักพี่น้อง มื้อนี้เมนูคั่วหนูเด้อพี่น้องเฮ็ดน้ำเอาเจาะนะครับบ่ใส่ผักหลายใส่พอได้หอมซื่อๆนะครับเนาะลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง นะตามขั้นตอนที่บ่าวเพ็ชรพาเฮ็ดนั่นล่ะ เนาะขอบคุณพี่น้องที่เบิ่งจนจบเด้อครับเนาะนะครับเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง สวัสดีครับ แซ่บกว่าซื่อๆพี่น้อง